สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม GTA นะครับวันนี้เราก็จะมา โปรโมทร้านดีกว่าพูดตรงๆไปเลยว่าวันนี้เราจะมาโปรโมทร้านซึ่งในนี้ร้านของเราเนี่ยอาซานิกช็อปสาขา2นะครับแล้วก็สาขาแรกเนี่ยก็จะมีขาย mod เนาะ ก็วันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง mod ของผู้หญิงคร่าวๆนะครับเป็นแค่ส่วนกระจิตกระจอยส่วน 1% ส่วน4เอ้ยไม่ใช่ดิ 1% ส่วน100ของ mod ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เชิงว่า 1% หรอกก็ประมาณ 10% ส่วน100หรือว่า1ส่วน10นั่นเอง โอเคก็วันนี้เราจะมา ให้ดูก่อนว่า mod ของผู้หญิงมีเสื้ออะไรบ้างนะครับผมอาจจะมีแจกนะเพราะว่าก็จะมีแจกเรื่อยๆใน Discord นะครับผมอาจจะมีอัปเดตอะไรบ้างก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน กดผิด <laughs> ลืมนะครับ ก็เราจะมาดูชุดกันก่อนนะครับชุดก็จะประมาณนี้คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าขี้เกียจนะฮะอันนี้จะเป็นชุดมอนนะครับผมซึ่งก็ ลืมไปว่า ร้านเราจะเน้นในมอดประมาณว่า18บวกนิดนึงนะฮะเชิง18บวก ก็สำหรับใครที่อยากได้มอด18บวกก็สามารถเข้า Discord จอย Discord มาได้นะจ๊ะ อันนี้เป็นเสื้อที่สูนะเรามาดูชุดมอนกันดีกว่าครับก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกคุณหนูอันนี้ก็จะเซ็กซี่หน่อยอันนี้ก็จะเป็นจีน ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เลื่อนก่อนเลื่อนดูทันป้าเนี่ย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 อุ้ย <laughs> ชุดนี้ไม่เหมาะกับการชุดแต่งงานจริงๆนี่พูดเลยว่า ก็จะมีอย่างอื่นก่อนนะครับผม ก็ <laughs> อันนี้เหมาะสำหรับว่าเป็นผีสาว <laughs> ถือมีดผ่าตัดไล่ฆ่าคนนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นคนแบบจีนๆนิดนึง ทรงผมเราก็ให้ดูนะครับผมเราจะให้ดูทั้งทรงผมทั้งแว่นตาแล้วก็ รองเกิบนะฮะ <laughs> ส่วนกางเกงก็มีอีกเยอะนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ลงกางเกงไว้เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> เดี๋ยวก็เป็นชุดเนาะก็จะเป็นชุดที่แบบว่าก็ค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่าของผู้ชาย แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะลงอุ้ยอันนี้ของแก๊งอื่นนะ โอเค ก็จะเป็นหมดหรือยังแต่ก็ถือว่าเยอะนะเนี่ย ยังไม่หมดเลย นี่โตเกียวเนยกรอบไหมคะ <laughs> เอ้นั่นมันหนีอะไรอ่ะ มีชุดทหารเลยนี่เหมาะสำหรับผู้หญิงอันนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่ได้ลงมอดอะไรเยอะหรอกเพราะว่าขี้เกียจอะไม่ใช่อะไรมีแค่นี้ก็โอเคแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะ มันสุดที่เท่าไหร่วะ450ใช่ป่ะ ก็มีประมาณ150ใช่ป่ะมีประมาณสัก อุ้ยมากกว่า150เลยนะเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะ มากกว่า150รายการเลยนะครับผม อ่ะ เรามาดูทรงผมดีกว่าซึ่งทรงผมมาเยอะอยู่นะ ก็ไม่ใช่แน่นอนนะจ๊ะ อ่ะ จะให้ดูตั้งแต่หมดแรกเลย ตอนนี้ก็ยังไม่ทดสอบเสียงตัวเองว่าได้ยินหรือเปล่านะประเด็นก็คืออัดเลยนะฮะ กดเปิดโปรแกรมมาปุ๊บอัดเลยอ่ะ78ก็ อันนี้ก็ทรงผมในเกมเนาะอ่ะเรามาดูอันนี้84นะครับอันนี้เริ่มต้นที่84นะครับ ชอบทรง โอ้ยขอโทษนะ <laughs> ชอบทรงนี้ไม่รู้เป็นไร มันอมวยดิอมวยโจ้ แต่ทรงผมเนี้ยผู้หญิงชอบใช้กันไม่รู้เป็นอะไรกัน นี่แม่บือรู้จักแม่บือไหม <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ผมสั้นไหม นี่หญิงผมสั้น เล็งไปที่เป้าเลยครับผมยิงอ้าวไม่โดนเว้ย หนีไปไหน เอ้าโอ้ว่าวอีกแล้วว่าวเก่งลุยช่างว่าว นี่ อ้าวว่าวอ้าวว่าวอีกแล้ว โดนสักทีเอา งงเวอร์ไม่โดนได้ไง อะไรนั่นอะ เอ้ยเรามารีวิวนี่ว่ะเอ้ย แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับผมนี่ อาจจะมีหัวโล้นมาอันบ้างนะเพราะว่ามันบางนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจริงๆแชงปรับภาพแบบว่าไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ทำแอนิเมชันอยู่เพื่อไม่ให้มันแหลกแล้วก็ไปปรับดีทีเดียวนะฮะ ซึ่งก็ ถ้าเกิดไปปรับจริงๆก็อุ๊ย อันนี้บั๊กอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่ก็ไม่ต้องเอาหรอกเนาะเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับผมอ่ะ <laughs> เป็นการรีวิวที่โหดร้ายมาก ก็จะประมาณนี้อ่ะนี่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 มีหัวโล้นด้วยนะเป็นไงล่ะสวยใช่ปะล่ะแล้วก็มีทรงผมแบบเรียบๆหรูๆคุณหนูคุณหนูนะครับผม นี่ผมยาวปล่อยเซอร์ไปเลย แล้วก็น่ารักนะครับผม อ่ะ เรามาดูใหม่ ยิงไม่ได้หรอก็ว่าอยู่ทำไมมันยิงแล้วนะ อ้าวไม่โดน <laughs> เป็นไรไม่รู้ชอบยิง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม หมดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูแว่นตากันดีกว่า มองเห็นไหมอะ นี่เป็นไง อันนี้ก็จะเป็นของตัวมอดนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันแรกก็จะเป็นอันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชอบอันเนี้ย <laughs> สวย เฮ้ย นี่ นี่เท่ปะล่ะ นี่ เท่เวอร์ เลิศ นี่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแว่นตาน่ะ จริงๆก็มีอีกเยอะ แต่ว่าก็ขี้เกียจรีวิวแล้ว ผมก็ลงมาแค่นี้ อ่ะ มีเกิบอีกนะ มีเกิบ เกิบ เกิบ ดูเกิบก่อน <laughs> นี่ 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 อันนี้ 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 หมดแล้วเหรอ ก็มีประมาณนี้นะครับผม <laughs> งงเวอร์ ถ้าเกิดอยากได้อะไรเพิ่มก็ไปเพิ่มสล็อตเอานะครับผม ก็เป็นประมาณนี้เด้อ นี่นางเจือดาว ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมของผู้หญิงนะ แต่วันหน้าจะมารีวิวของผู้ชายให้ดูนะครับผม ซึ่งก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยววันหลังเราก็พบกันวันหลังนะครับผม ระเบิดเก่ง ไปไหน เห็นอะไรตรงนั้น อุ้ย โอ้ โอ้ยิงไม่ทัน ทันก็ไม่โดน เฮ้ย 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 อยู่ไหน วิ่งไปแล้วเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวของผู้ชายให้ดู แล้วก็พับนู่นนี่นั่นมานะ โอเค แต่ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ